สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้ยายทิพย์ก็มาเฮ็ดดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้หมดขายแล้วเฮ็ดดอกไม้พี่น้องมื้อนี้ ยายทิพย์ก็บ่ได้ลงคลิปยาวโดนแล้วพี่น้อง จักยากอีหยัง บ่ได้ลงคลิปยาวโดนเลยก็เลย หาแนวลงพี่น้องบ่มีคลิปลง <laughs> ยายทิพย์บ่มีคลิปลงยายทิพย์ก็เลยหาคลิปลงพี่น้อง สิไปถ่ายทะเลก็ยายทิพย์ก็ลงค่ำพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศทะเลให้เบิ่ง ว่าสิลงไปก็มืดบ่แห้งพี่น้อง เลยบ่ได้ถ่าย ยายทิพย์ก็เลยถ่าย เฮ็ดดอกไม้ วันนี้ยายทิพย์เฮ็ดดอกสีขาว สีขาวขายดีกว่าหมู่เด้อพี่น้อง คืนยายทิพย์ก็ถูกเหมา หมดบ่มีสีขาวก็เลยสิเฮ็ดซะก่อนพี่น้อง จักเก้าอันสิบอันอย่างละสีละอันสีละเก้าอันสิบอันซะก่อน ทยอยเฮ็ดพี่น้อง เวลาไม่ ฮะ ไฟสิบบ่ ตั้งบ่อยู่ เป็นหยังคือตั้งบ่อยู่ เอามาทับกันน่ะ ชีวิตยายทิพย์ก็อยู่แต่กับดอกไม้พี่น้องเอ้ยอยากไปถ่ายหมู่ สวยๆงามๆมาฝากพี่ต้อนน้องก็บ่ได้ไปยากเที่ย ตื่นขึ้นมาก็ มาเฮ็ดดอกไม้โลดพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้ไปไสมาไสเลย มีโอกาสได้ไปเที่ยว ไปเที่ยวหม้องหั้นเที่ยวหม้องนี้ถ่ายวิวสวยๆงามๆก็บ่ได้ไปพี่น้อง ถ้าอยากแต่นำเฮ็ดของขาย บ่เฮ็ดก็บ่มีของขายเนาะพี่น้อง ที่เรายายทิพย์ก็ ถ่ายตั้งแต่เจ้าของเฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย โดนโดนมื้อใดมีโอกาสลงทะเลไว้ก็จั่งได้ไปเที่ยวถ่าย วิว หาดมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ลงค่ำ สั่วสิเฮ็ดเวียกแล้วก็ค่ำพอดี เลยบ่ได้ถ่าย อืม ดอกเสร็จแล้วจ้า ติดดอกเดี๋ยวยายทิพย์สิติดไฟเด้อพี่น้องบัด มื้อนี้เฮ็ดส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวยายทิพย์ติดไฟก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดไฟ เฮ็ดมันเป็นวงซะก่อนนะพี่น้อง เป็นวงเราก็ เตรียมติดไฟเลยพี่น้อง ติดไฟไว้ ติดไฟไว้มันแห้งเราจั่งมาพันเนาะพี่น้อง ซั้นมันสิพันบ่อยู่ อันนี้ยายทิพย์ก็เฮ็ดเฮ็ดสามสีซะก่อนพี่น้อง มีสีนี่ สีขาวแล้วก็สีม่วง สีฟ้า พี่น้องเฮ็ดสามสีนี่ซะก่อน เพราะยายทิพย์บ่มีขายแล้ว สีอื่นจั่งว่ากันอีกรุ่นเนาะพี่น้อง เอามือต่อมือไปซะก่อน <laughs> ต่อมือไปซะก่อน เวลามันหน่อยพี่น้อง นี่ยายทิพย์จั่งสิใส่ไฟอีกใส่ไฟสีพี่น้อง มาเริ่มพันเลยพี่น้อง ปิดไฟไว้แล้ว พันสายไฟออก พันให้มันดอกเอง ให้ดอกไฟมันตรงกับดอกไม้เนาะพี่น้อง ดอกไฟมันตรงกับดอกไม้ ที่มันเป็นปุ่มนี่ไหมพี่น้องเห็นบ่ นี่มันปุ่มนี่ดอกไฟ พันให้มันตรงดอกไม้ ยามเราเปิดไฟมามันก็จะเห็นดอกไม้สีงาม ยายทิพย์ติดสีเหลือง สีเหลืองมาดอกไฟมันสิตรงกับดอกไม้พอดีพี่น้อง มันกลางกลางเว็นเนาะพี่น้องมันบ่ชัดมันต้องกลางคืนมันจั่งสิงาม ติดสิพันสีเหลืองให้เบิ่งดู ม่วง ก็ได้ไปขายปาร์ตี้ยามมื้อแลงพี่น้อง อาชีพประจำยายคือขายดอกไม้นะพี่น้อง คือขายดอกไม้ ยายทิพย์ใส่ไฟสีร่วมเลยพี่น้อง ไฟสีร่วม อาจจะเบิ่งบ่งามเนาะตอนกลางคืนพี่น้อง สีม่วง เฮ็ดเป็นพันสีเขียวให้เบิ่งเด้อพี่น้องบัด ฟ้าพี่น้อง สีฟ้ายายทิพย์ติดไฟสีพี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยายทิพย์ ชาแนล ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย